สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน โดยดิฉันนางสาววาสนายึดเหนี่ยว นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำหัวคะนาทองคำในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลของเรานะคะ การทำหัวคะนาทองคำอยู่ในส่วนของการทำโคก ซึ่งเป็นการขุดพื้นที่ที่นำดินขึ้นมาพอกให้เป็นโคก โดยบริเวณโคกนั้นก็จะประกอบไปด้วยการทำคอกเลี้ยงสัตว์ การทำที่อยู่อาศัย การปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ ปลูกป่าห้าระดับนะคะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ซึ่งในพื้นที่บริเวณโคกหนองนานั้น จะมีหัวคะนาทองคำซึ่งเป็นจุดที่เป็นประโยชน์กับครัวเรือนของเราเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดก็คือคนในชุมชนได้ช่วยเหลือแบ่งปันแลกเปลี่ยนอาหารกัน เป็นการสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้เกิดขึ้น ภายใต้สถานการณ์โรคระบาดที่เกิดขึ้นนี้ ประโยชน์นี้เชื่อว่าหลายท่านคงได้สัมผัสกันมาแล้วใช่ไหมคะ หัวคะนาทองคำเราเริ่มจากการทำให้พื้นที่บริเวณหัวคะนาของเรากว้างประมาณไม่ต่ำกว่า สอง เมตรนะคะ ความสูงจากพื้นนาก็คือไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดสองศูนย์ เมตร ก็คือ หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตรนั่นเองนะคะ เพื่อให้สามารถสูงขึ้นจากน้ำที่จะมีการปล่อยเข้านาได้นะคะ ในส่วนของพื้นที่หัวคะนาทองคำเนี้ยเราสามารถปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ทำได้หมดเลยนะคะ เรามีการปลูกป่าห้าระดับ ไม้สูง ไม้กลาง ไม้เตี้ย ไม้เรี่ยดิน และไม้ใต้ดินนะคะ นอกจากการปลูกแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือการดูแลพื้นที่นะคะ รักแม่ธรณี ด้วยวิธีการห่มดิน ต้นไม้ที่เราปลูกทุกชนิดทั้งห้าระดับ เราดูแลรักษาแม่ธรณีของเรา เลี้ยงดินเพื่อให้ดินไปเลี้ยงพืชที่เราปลูกทั้งห้าระดับนี้ ด้วยวิธีการห่มดิน ห่มดินทำยังไง เดี๋ยวเรามาพบกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมีอยู่ในบ้านครัวเรือนของเราอยู่แล้วนะคะ มีฟาง เศษหญ้าแห้ง เศษใบไม้แห้งทำได้นะคะ น้ำหมักรสจืด ปุ๋ยคอก บัวรดน้ำ จอบสำหรับขุดหลุม วิธีการห่มดินเราใช้เศษฟาง เศษหญ้าแห้ง หรือใบไม้ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ของเราจากการกำจัดวัชพืชต่างๆนะคะ สามารถนำมาใช้ในการห่มดินได้ทั้งสิ้น ในส่วนของเราที่จะสาธิตให้กับท่านดูในตอนนี้ก็คือเราจะใช้ฟางแห้งนะคะ มากองรอบโคนดินนะคะ เป็นรูปทรงโดนัท ถามว่าทำไม ต้อง ห่มดินเป็นรูปโดนัท เพราะ รากของพืชจะกระจายออกไป โดนัทตรงกลางจะมีรู เพราะเราต้องการให้มีการถ่ายเทอากาศนะคะ ภายในผืนดิน มีการถ่ายเทของอากาศ ใช้ออกซิเจนในการเติบโตของรากนะคะ ของต้นไม้ สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ใต้พื้นดินต้องการออกซิเจนในการดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีช่องว่างให้มีการถ่ายเทออกซิเจน ให้กันด้วยนะคะ การวางเศษฟางลงไป เราจะวางเป็นรูปทรงกลม ความสูงความหนาประมาณ ไม่ต่ำกว่าหนึ่งฝ่ามือในแนวตั้งนะคะ ประมาณหนึ่งฝ่ามือแนวตั้งนี้ นะคะ เพื่อให้ สามารถอยู่ได้นานแล้วก็การย่อยสลายสามารถเราไม่ต้องมาทำบ่อยๆนะคะ ความหนาประมาณหนึ่งฝ่ามือ หลังจากนั้นนำปุ๋ยคอกนะคะ มาโรยรอบบน กองฟางหรือเศษใบไม้แห้งของเรานะคะ โรยไปรอบๆเลยบนฟางนะคะ เพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุและก็ สร้างสารอาหารให้เกิดขึ้นรวมกันจากการย่อยสลายฟาง นะคะ โรยเสร็จแล้ว หลังจากนั้น เราจะใช้วิธีการราดรด ด้วย น้ำหมักรสจืดผสมกับน้ำ ซึ่งในหลักกสิกรรมธรรมชาติเราเรียกว่าการให้อาหารพืชโดยวิธีแห้งชามน้ำชามนะคะ แห้งชามก็คือการใช้ปุ๋ยคอกโรยลงไปบนเศษฟางหรือเศษหญ้าแห้งนั่นเองนะคะ โรยลงไป เสร็จแล้วน้ำชามก็คือการใช้น้ำหมักรสจืดนะคะ น้ำหมักรสจืดราดรส ลงไปอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเป็นลักษณะของการให้น้ำอีกหนึ่งชามนั่นเองนะคะ การผสมน้ำหมักรสจืดที่จะมาราดรสบนฟางของเรานั้น ใช้อัตราส่วนน้ำหมักรสจืด นะคะ น้ำหมักรสจืด หนึ่งส่วนแล้วก็น้ำสองร้อยส่วนนะคะ น้ำหมักรสจืดหนึ่งลิตร ใช้น้ำสองร้อยลิตร น้ำหมักรสจืดหนึ่งแก้วก็ใช้น้ำสองร้อยแก้ว เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยนะคะ น้ำหมักรสจืดทำจากหน่อกล้วยก็ได้ ทำจากรวงข้าวที่เสียหายแล้วท่านสามารถนำมาใช้ได้ หรือจะเป็นผักตบชวาเรามาสามารถนำมาหมักทำเป็นน้ำหมักรสจืดได้ นะคะ เมื่อราดรสไปด้วย น้ำหมักรสจืดแล้วก็ถือเป็นอันเสร็จวิธีการขั้นตอนในการห่มดินนะคะ ค่ะ การใช้น้ำหมักราดรสลงไปบน กองฟางนี้เราสามารถทำได้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สามารถทำได้เลยนะคะ หลังจากที่ฟางย่อยสลายแล้ว เราก็สามารถห่มดินได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการเพิ่มสารอินทรีย์ย่อยสลาย เพิ่มสารอาหารให้กับ สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ใต้พื้นดินโลกที่เรามองไม่เห็นใต้พื้นดินนะคะ เกิดสัตว์เล็กสัตว์น้อย จุลินทรีย์ต่างๆที่อยู่ใต้พื้นดินทำให้พืชของเราเจริญเติบโตและออกดอกออกผลให้กับเราได้รับประทานกันในครัวเรือนนะคะ ลองทำดูนะคะ วิธีนี้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้การห่มดินนะคะ เราก็ได้นำเสนอให้กับท่านเป็นความรู้มาพอสมควรแล้วนะคะ หากท่านต้องการความรู้เพิ่มเติม ท่านสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรี เบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สาม หรือในอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง เฟซบุ๊ก สพช.เพชรบุรีนะคะ เรามีแอดมินที่จะตอบข้อมูลคำถามต่างๆให้กับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันวาสนายึดเหนี่ยวและทีมงานศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนเพชรบุรีขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ